คุณลีฟได้เล่าว่า ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา ผมได้พาแฟนกลับบ้านที่ต่างจังหวัดในภาคอีสาน เราเดินทางจากกรุงเทพแต่เช้าตรู่จนถึงที่หมายในช่วงหัวค่ำ ด้วยความที่เดินทางมาเหนื่อย พอไปถึงบ้านเราก็กินข้าวกินปลา อาบน้ำ แล้วก็เข้านอน เหตุการณ์นั้นก็ดูปกติเช่นทุกครั้งที่ผ่านมา จนเช้าวันรุ่งขึ้น ผมตื่นตั้งแต่เช้า เก็บข้าวเก็บของที่ขนมาจากกรุงเทพ จากนั้นก็มานั่งกินข้าวที่แคร่ไม้ไผ่ใต้ต้นมะม่วง ซึ่งด้านหลังแคร่จะมีบ่อน้ำ และถัดไปอีกหน่อย ก็จะเป็นป่าช้าเก่า ซึ่งปัจจุบันมีต้นไม้ขึ้นรกเต็มไปหมด ด้วยความที่ผมเป็นคนไม่กลัวผี จึงไม่ได้คิดอะไร ก็นั่งเล่นตามปกติ หลังจากกินข้าวเสร็จ ผมก็เผลอหลับไป จังหวะที่กำลังครึ่งหลับครึ่งตื่น จู่ๆ ผมก็เห็นชายแก่ ผมสีขาว เครายาวรุงรัง ไม่ได้ใส่เสื้อ นุ่งโจงกระเบน ลายผ้าขาวม้า มาหยุดยืนที่ปลายเท้าของผม พร้อมกับหญิงวัยกลางคน และเด็กผู้หญิงอีกหนึ่งคน พร้อมกับพูดขึ้นว่า ขอน้ำกินหน่อย ตอนนั้นผมขยับตัวไม่ได้ จะเปล่งเสียงออกมา เสียงก็ไม่ออก อาการเหมือนโดนผีอำ ผมทำได้แค่กรอกตาไปมา พร้อมกับพูดในใจว่า ที่นี่ไม่ใช่บ้านผม ถ้าจะขอต้องไปขอกับแม่แฟนผม ที่กำลังนั่งเย็บผ้าอยู่ไม่ไกลกันมาก หลังจากนั้นพวกเขาทั้งสามคนก็เดินไปเลยครับ พอผมได้สติ ผมรีบลุกขึ้นนั่ง พร้อมกับมองหาสามคนนั้น แต่ก็ไม่เห็นใคร ผมไปเล่าเรื่องนี้ให้แม่แฟนฟัง ซึ่งแม่แฟนของผมก็บอกว่าเคยเจอเหมือนกัน เมื่อก่อนตอนนอนอยู่ที่แคร่นั้น เคยฝันเห็นผู้หญิงวัยกลางคนกับเด็กมาขอน้ำกิน ในฝันแม่ก็ให้กิน แล้วพอตื่นขึ้นมาก็เจอแก้วน้ำเย็นวางอยู่บนแคร่ที่นอนอยู่ตรงนั้น ซึ่งไม่รู้ว่ามาได้ยังไง จากนั้นมาแม่แฟนก็ทำอาหารใส่กระทงไปวางไว้ตรงบริเวณนั้นเสมอ เพราะเข้าใจว่าสิ่งที่เห็นอาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทาง ซึ่งแม่ของแฟนก็ทำเสมอมา จนมีอยู่ช่วงหนึ่งที่บ้านค่อนข้างยุ่งกับการทำงาน จนลืมไม่ได้ทำอาหารใส่กระทง ปรากฏว่าแม่แฟนก็ได้ล้มป่วยลง มีอาการปวดขามาก จากคนที่เดินได้ปกติ กลายเป็นปวดจนเดินไม่ไหว ไม่ว่าจะทายา ฉีดยา หาหมอเท่าไหร่ อาการก็ไม่ทุเลาลงเลย และหมอก็ไม่สามารถวินิจฉัยว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นได้ยังไง บอกเพียงว่าโอกาสที่จะต้องตัดขามีสูงมาก ไม่อย่างนั้นอาจจะเสียชีวิตหากปล่อยเอาไว้ สุดท้ายแฟนผมเลยต้องพึ่งไสยศาสตร์ พาแม่ไปหาร่างทรงชื่อดังที่กรุงเทพ ซึ่งร่างทรงก็บอกกับแม่ทันทีว่ามีวิญญาณตามมาจะเอาชีวิต แม่แฟนได้ฟังก็รู้สึกตกใจ เลยเล่าเรื่องที่ฝันและเรื่องที่ทำกระทงอาหารไปวางให้ร่างทรงฟัง ร่างทรงท่านบอกว่านั่นไม่ใช่เจ้าที่เจ้าทางหรอก แต่เป็นพวกสัมภเวสี ห้ามทำแบบนั้นอีก เพราะเมื่อมันได้รับไปแล้ว หากวันใดวันหนึ่งที่เราลืมอาหารให้พวกเขา พวกเขาจะหิว และจะติดตามเรามา มาทำร้ายเรา หรือแม้กระทั่งมาเอาชีวิตของเราไปด้วย หลังจากพูดเสร็จ ท่านก็เริ่มทำพิธี โดยทำกระทงใส่ข้าวเสกให้แฟนผมกับพ่อแฟนผม เอาไปวางไว้ที่ทางสามแพร่ง บริเวณใกล้ๆนั้น พร้อมกำชับว่า วางแล้ว ห้ามหันกลับไปมองโดยเด็ดขาด จากนั้นแฟนกับพ่อแฟนก็รีบทำตามที่ร่างทรงบอก โดยนำไปวาง แล้วก็เดินกลับออกมาอย่างไว แต่ระหว่างที่หันกลับออกมานั้น ก็ได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังกินกระทงข้าวที่เพิ่งนำไปวาง ทั้งๆที่บริเวณนั้นไม่มีสัตว์หรือคนผ่านไปมา แฟนกับพ่อแฟนได้ยินแบบนั้น ก็กึ่งเดินกึ่งวิ่งรีบกลับมาเข้าบ้านร่างทรงทันทีเลยครับ จากนั้นก็ทำพิธีเรียกวิญญาณสัมภเวสีลงหม้อ โดยท่านก็บริกรรมคาถา พร้อมกับใช้ผ้าแดงปิดปากหม้อ เพื่อให้นำไปถ่วงลงคลอง ซึ่งตอนไปถ่วงน้ำนี่แหละครับ แฟนของผมเล่าว่า หม้อดินเผาขนาดไม่ใหญ่มาก และตอนถ่วงก็ยืนอยู่บนสะพานที่ไม่สูงมากนัก แต่เสียงที่ได้ยินตอนหม้อกระทบกับผิวน้ำนี่สิ มันดังอย่างกับคนเสียงคนตัวใหญ่ๆ กระโดดลงไปในน้ำ ยังไงอย่างนั้น หลังจากทำพิธีเสร็จ ก็พาแม่กลับบ้าน พร้อมกับความหวังว่าแม่จะหายจากอาการปวดขา ซึ่งปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่นาน อาการของแม่แฟนก็ดีขึ้นเรื่อยๆ จากที่มีอาการปวดขามาก ปวดจนนอนไม่หลับ ก็หายเป็นปลิดทิ้งเสียดื้อๆ กลับมาเดินได้ตามปกติ จนถึงทุกวันนี้ ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนที่ผมจะฝันสักประมาณสามปีได้ครับ และนับตั้งแต่วันที่ผมรู้เรื่องนี้ ผมก็ไม่กล้าไปนอนที่แคร่นั้นอีกเลย ก็จบไปนะครับ คิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ได้ ชอบครับผม